สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์สวนครัวก็พาเพื่อนๆมาชม สวนพริกสวนมะเขือนะคะ มารับชมด้วยกันค่ะ ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามารับชม ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับวัลย์สวนครัวด้วยนะคะ ค่ะพริกของเราตอนนี้ได้สามเดือนแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ แตกกอใหญ่แล้วค่ะนะคะ ลูกเริ่มดกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกดกมากๆ วัลย์สวนครัวจะมาช่วยเขาเก็บนะคะ แล้วก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมบ่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ นะคะ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะว่าการทำพริกทำมะเขือ อายุของเขาจะนานแค่ไหน ต้นจะโทรมเร็วไหม แล้วการปลูกปลูกห่างเท่าไหนถึงจะดีนะคะ แต่ส่วนนี้ก็จะปลูกห่างประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่ปลูกอยู่ คิดว่าจะปลูกแบบไหนก็มาชมได้นะคะ เนี่ยค่ะ ระยะของพริกที่ปลูก ก็ห่างประมาณนี้นะคะ ต้นหนึ่งจะห่างกันประมาณครึ่งเมตรค่ะนะคะ ปลูกห่างกันนะคะ จะได้แตกกอดีค่ะ แล้วก็เก็บง่าย พรวนดินก็ง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ความกว้างกว้างของร่องเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ หรือเมตรครึ่งเนี่ยค่ะ ร่องที่ใช้เดินนะคะ แต่ร่องที่ปลูกเนี่ยห่างกันครึ่งเมตรนะคะ ต่อร่อง ค่ะ ร่องหนึ่งนี้ก็จะเป็นสามแถวนะคะ เนี่ยค่ะ แถวเนี่ยค่ะ ลำต้นจะห่างกันประมาณครึ่งเมตร ค่ะ ปลูกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้า เพื่อนท่านไหนกำลัง มองดูวิธีปลูกพริกก็เข้ามารับชมได้ค่ะเนี่ยค่ะ พริกจินดานะคะ เป็นพันธุ์พริกจินดา ค่ะ ทางนี้จะเป็นพริกหนุ่มค่ะ พริกหนุ่มจะโตช้าหน่อยนะคะ แต่พริกจินดาโตไว พริกก็จะปลูกอยู่ที่หนึ่งงานนะคะ พริกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พริกหนึ่งงาน แล้วก็มะเขือก็งานหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ มาชมมะเขือด้วยกันค่ะเนี่ยค่ะ มะเขือก็เริ่มงามมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ต้นเริ่มใหญ่แล้วค่ะ เขาเก็บไปเมื่อเช้านี้นะคะ ไม่รู้ว่าได้เยอะหรือเปล่า เพราะว่ามาไม่ทันค่ะ ร่องหนึ่งเขาปลูกอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ความยาวไปถึงนู่นนะคะ เริ่มต้นใหญ่มากแล้วนะคะ สามเดือนนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำร่องห่างแบบนี้ก็ทำหญ้าง่าย ทำดินง่าย เนี่ยค่ะมะเขือ เขาก็รดน้ำเว้นวันนะคะ เว้นวันรดน้ำครั้งหนึ่ง ใช้น้ำคลองชลประทานค่ะ ในการทำเกษตรนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่ามีคลองอยู่ไม่ห่างจากพื้นที่ตรงนี้นะคะ มะเขือนี้โตไวมากเลยนะคะ ที่พาเพื่อนๆมาชมยังไม่โตขนาดนี้นะคะ ตอนนี้เริ่มโตมากเลยนะคะ ดินที่นี่จะเป็นดินที่ร่วนนะคะเนี่ยค่ะ พื้นดินร่วนดีมากเลยค่ะ ก็เลยทำให้พืชผักที่นี่โตไว เพราะว่าดินไม่ไม่แน่นนะคะ ดินร่วนนะคะแถบนี้จะเป็นมะเขือยาวนะคะเนี่ยค่ะ มะเขือยาวก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะมะเขือยาว ระยะห่างมะเขือเนี่ยค่ะ เมตรหนึ่งนะคะ แล้วความห่างของต้นครึ่งเมตรนะคะ งามมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ วัลย์ สวนครัวออกมาอยู่บ้านได้ปีหนึ่งนะคะ ก็มาพาเพื่อนๆชมสวนเกษตรด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ ใบกะเพรา ถ้าวัลย์ สวนครัวยังมีกำลังทำคลิปให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ เนี่ยค่ะ ใบกะเพราของเราก็แตกกอดีนะคะ สวนแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านนะคะ ถ้าเกิดว่ามาจากบ้านก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ถึงที่สวนเนี่ยค่ะ แถวนี้เขาจะปลูกเป็นอ้อยกันซะส่วนมากนะคะ สวนอ้อยทำเป็นไร่อ้อยกันนะคะ ทำสวนผักก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ก็เป็น มะพร้าวเยอะนะคะ สวนมะพร้าวค่ะ พาเพื่อนๆมาชมข้าวโพดด้วยนะคะ ที่เคยพามาดูตอนสูบน้ำนะคะ นี่ค่ะ หวังว่า สวนที่พาไปชมนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ